รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของวัดหัวกระบือ และรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและขอจงบังเกิดมี แก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ของหลวงตามาโดยตลอด ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ ก็ใกล้ที่จะสิ้นปีพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลาย จงอย่ามัวเมาประมาทอย่าขาดสติมีโอกาส ก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้เพื่อเป็นกำไรชีวิตของเราให้ระลึกนึกไว้เสมอว่า บุญกุศล บุญและกุศลกรรมและกุศลกรรมนั้น ระหว่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยอะไรมีมากกว่ากันถ้าเรามีอกุศลกรรมหรือบาปมาก บุญบุญบุญมากและบุญน้อยบาปมากบุญน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งให้เราชั่งดูว่าบุญกับบาปเนี่ย เราทุกคนน่ะจะมีทั้งบุญและบาปนะคนเรานี่จะมีบุญอย่างเดียวก็ถ้ายังไม่สำเร็จ มรรคผลเนี่ยก็ยังมีการ สร้างเขาเรียกอกุศลกรรมหรือสร้างบาปบ้าง แล้วก็มีโอกาสสร้างกุศลกรรมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ตลอด วันตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้นให้เราชั่ง ชั่งดูว่าหรือลึกนึกย้อนว่าระหว่าง ต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย เรา ทำอะไรเป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่สังคมกับประเทศชาติศาสนามากน้อยเท่าไหร่หรือว่าสร้างกรรมทำเข็ญสร้างกรรมทำเวรให้แก่ ประชาชนคนทั้งหลายทั้งปวงมากน้อยเพียงใด ชั่งดูนะถ้าหากว่า อกุศลกรรมนะบาปเราทำไม่มากโยมเมื่อล่วงลับดับจิตไป นั้นระหว่างจะล่วงลับดับจิตเนี่ยจิตมันจะไปคิดระลึกนึกถึงอกุศลกรรม หรือกรรมไม่ดีแล้วเมื่อล่วงลับดับจิตแล้วก็ เมื่ออกุศลจิตเกิดนึกถึงบาปกรรมสร้างกรรมทำเข็นสร้างกรรมทำเวร ก็จะไปสู่อบายภูมิฉะนั้น ระหว่าง ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี้ก่อนจะสิ้นปีศักราชนี้เราก็ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มเต็มกำลังเต็มความ เก็บเกี่ยวบุญกุศลไว้ให้มากเป็นกำไรชีวิตของเรา เพราะบุญกุศลนั้นทำไว้แล้วไม่สูญสลายไม่หายไปไหนแม้แต่กรรมชั่วอกุศลกรรมทำแล้วก็ไม่สูญสลายไม่หายไปไหนยังติดตัวติดกายติดใจตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้นก็ขอให้ท่านเราอย่ามัวเมาประมาทอย่าขาดสติมีโอกาสก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้ดังได้กล่าวมาแล้ว แล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนก่อนจะสิ้นปี พุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรนะโยมมาร่วมกัน ทำบุญตักบาตรที่ศาลา เป่าอยู่ศาลาสวยเด่นเป็นสง่าสวยงามนี้ในช่วงเช้าหรือว่ามาบวชบวชเนคขมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็ช่วง กลางคืนประมาณสักทุ่มเศษ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน ที่บริเวณโดมนะโดมหลังนี้ติดกับศาลาเนี่ย ก็จะมีพระสงฆ์ เจริญพุทธมนต์นะและญาติโยมท่านสาธุชนก็มาร่วม กวางพระเจริญพุทธมนต์แล้วก็ร่วมเจริญพุทธมนต์ด้วยกันนะใน วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะสามสิบเอ็ดธันวาคมก่อนจะสิ้นปี พุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้กำไรชีวิตของเราแล้วก็ ในงานนี้วัน นั้นทางวัดหัวกระบือก็จะมีมอบ สิ่งสักการะบูชาวัตถุมงคลให้ญาติโยมท่านสาธุชนไว้สักการะบูชา ก่อนที่จะสิ้นปีศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสก็ ทางวัดจะมีโรงทานนะโยมก็จะนำ ข้าวปลาอาหารเมน้ำนะเครื่องดื่มมา บริการ ญาติโยมท่านสาธุชนหรือมาเลี้ยงญาติโยมท่านสาธุชนที่มา ไหว้พระสวดมนต์เจริญ ไหว้พระสวดมนต์เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะสามสิบเอ็ดธันวาคมก่อนจะสิ้นปีนะก็กระซิบซ้ำย้ำเตือนอย่าลืมนะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกัน แล้วก็ในช่วงนี้โยม ที่วัดหัวกระบือก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ทั้งบริเวณด้าน ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกคือฝั่งวัด วัดหัวกระบือนี้จะมีที่อยู่ สองฝั่งนาฝั่งข้ามคลองหัวกระบือไปตะวันออกก็กำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่และฝั่งตะวันตกก็กำลังปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้ใช้เป็นสถานที่ อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมท่านสาธุชนที่เดินทาง มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีด้วยการมาไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่า มาประกอบกิจการอะไรก็ตามจะได้รับความสะดวกสบาย เกี่ยวกับเกี่ยวกับสถานที่จอดรถนะฮะ แล้วก็ในช่วงนี้โยม ทางวัดหัวกระบือก็ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมท่านทราบมาโดยตลอด การสร้างสะพานรถยนต์เป็นสะพานใหม่ที่จะสร้างไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทั้งหลายทางด้านทิศใต้กำหนด เป็นที่เรียบร้อยแล้วทาง กรมโยธาก็ได้เขียนแผนผังไว้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเพียงรอแต่ว่าถอนเสาไฟเก็บสายสื่อสารมวลชนแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็ปัจจัย ที่จะใช้ในการ สร้างสะพานรถยนต์ มีกำหนดว่ากว้าง สี่ เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตรโดยประมาณก็ต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างสะพานนี้เป็นจำนวนมากฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์ทีนี้แล้วก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันนะบริจาคทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยมาร่วมกันสร้างสะพานรถยนต์เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทั้งหลาย ให้เราย้อนระลึกนึกถึงหลวงตาจะคุยกับโยมอยู่เสมอๆว่า มัคคมานพนะเป็นบุคคลที่มีจิตใจเป็นกุศลนะ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อตรงไหนมี ทางลกลุงลังไปหักล้างถางพงตรงไหนมีคูน้ำไปทำสะพานนะมี ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย มัคคมานพก็จะไปทำอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งหลาย ตลอดกาลตลอดเวลาเมื่อมัคคมานพล่วงลับดับจิตแล้วโยม บุญกุศลนั้นส่งผลให้ไปเกิดเป็น ท้าวสักกะเทวราชโยมนี่ บุญกุศลแค่ ทำถนนหนทางและปรับปรุง ถนนทางเดิน ของประชาชนทั้งหลายที่ สัญจรไปมาไม่สะดวกหรือมีร่องน้ำก็เอาไม้ไปทอดไปทำสะพาน ให้โยมได้เดินทางสะดวกสบายนี่กุศล กุศลจิตที่ทำเพียงแค่นี้โยมล่วงลับดับจิตไปไปเกิดเป็น ท้าวสักกะเทวราชฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ระหว่างนี้เรามีชีวิตมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างสะพานรถยนต์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทั้งหลายที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะระหว่างกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการนะแล้วก็โยมก็ถามว่าแล้วสะพานเดิมจะทำอย่างไรสะพานเดิมนั้น ก็อาจจะใช้เฉพาะ รถ ที่จำเป็นรถใหญ่นะอาจจะเปิดให้วิ่งได้เป็นบางครั้งบางคราวก็ เพราะว่าช่วงนี้โยม รถวิ่งแล้วก็ถนนหนทางชำรุดทรุดโทรมแล้วก็รายการหนึ่ง นักเรียนเด็กนักเรียนเวลา โรงเรียนเปิด หรือว่าโรงเรียนเข้าโรงเรียนปิดเนี่ย เด็กจะมีจำนวนมากแล้วก็เป็นภัยอันตรายกับ นักเรียนนักศึกษาฉะนั้นก็จึงได้กำหนดสร้างสะพานใหม่ทางด้านทิศใต้ฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรโยมมาร่วมกันแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะถึงงาน ประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประทับ อยู่ภายในอุโบสถวัดกระบือก็จะเริ่มงานกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่ อ่า ยี่ มกยี่สิบสี่กุมภา ยี่สิบสี่มกรายี่สิบสี่มกราถึงวันที่สองกุมภาพันธ์ก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วม งานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถนะ พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานในอุโบสถวัดหัวกระบือแล้วก็มาร่วม ฟัง เทศเวสสันดรชาดกนะหยิบยกเอาการบำเพ็ญบารมีของ พระเวสสันดรก็จะเริ่มกันในวันที่ สองกุมภาพันธ์นะก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร มาร่วมฟังพระธรรมเทศนาเทศเวสสันดรชาดก ในวันที่สอง กุมภาพันธ์แล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมารับร่วมการรับเป็นเจ้าภาพขันการเทศเวสสันดรชาดกในวัน ที่ สองกุมภาพันธ์นะ ก่อนที่จะมีเทศเวสสันดรชาดกก็จะมีพระธรรมเทศนา ปุจฉาวิสัชนาสองธรรมาสชี้แจงแสดงถึงเรื่องการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรชาดกก่อนหนึ่งกันฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสก็มาร่วมนะงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่สี่ร้อยตารางวามาร่วมสร้างสะพานรถยนต์กันวันนี้รายการ คิดดีแลนด์ ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังมาก็พอสมควรกับเวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้กล่าวขอกราบพัฒนา คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาหรือพระกริ่งวิบูลย์สุขตลอดทั้งทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกกล่าวขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาโปรดช่วยแผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอจงโปรดช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบรมัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์อยู่ในขณะนี้และก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นเศรษฐีที่มีคุณธรรมและช่วยประถมค้ำจุนพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล สิบเก้า นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ